สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 7 ธันวาคม 2563 นะครับ มีสื่อยกสถิติออกมานะครับ ว่าปีนี้มันมีบางส่วนที่เมสันเมาท์สถิติโหดเทียบเท่ากับเควินเดอบรอยเลยนะครับ แล้วก็มาเผยเคล็ดลับกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมเชลซีถึงเป็นทีมที่เล่นเตะมุมได้เทพมากในซีซั่นนี้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย 123 นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ เช่นเดียวกับยาธาตุจอมทองนะครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันหรือว่าตามร้านขายยาก็มีขายเช่นกันนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเชลซีครับไปดูผลงานของผมกับ Official Chelsea ด้วยนะครับ ตอนที่ 4 ในแอป The Fifth Stand ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไปดูกันเยอะๆ เขาจะได้ต่อสัญญากับผมยาวๆ ถ้าเกิดผมคาดเดาไม่ผิดนะครับ เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวจะทำเรื่องเกี่ยวกับโอลิวิเยชิรูมาฝากแฟนเชลซีกันนะครับ มาเริ่มกันที่ผลพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนที่มันมีผลต่อเชลซีแล้วกันนะครับ ไล่เรียงตามเวลากันไป เริ่มที่เลสเตอร์ซิตี้ครับ เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เลสเตอร์เนี่ยนำไปก่อนจากอาโยเซเบเรสนะครับ แล้วก็โดนตีเสมอจากแม็กเบอร์นี่ เกมทำท่าว่าจะเสมออยู่แล้วครับ แต่ว่าเลสเตอร์มาได้ประตูชัยจากเจมี่วาร์ดี้ครับ ดูท่าดีใจเขาซะก่อนครับ เสียบหักเลย <laughs> ยิงนาทีสุดท้ายเลยนะครับทำให้เลสเตอร์เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-1 นะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เมื่อวานนี้เป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้เจอกับอาร์เซนอล ผมฟันธงในรายการสยามสปอร์ตเจาะประเด็น แล้วก็ฟุตบอลขั้นเทพเอาไว้ว่าดูทรงแล้ว 2-0 แล้วก็ correct score 2-0 จริงๆครับ สเปอร์ยุคน้ำมูเนี่ยเคี่ยวมากๆเลยนะครับ ได้ประตูจากลูกยิงไกลปั่นโค้งสุดเวอร์เลยครับของซนเทอร์มินเวอร์มากลูกนี้ครับ อย่างกับตัว edit <laughs> แล้วก็อีกลูกหนึ่งแฮร์รี่เคนก็ยิงได้เฉียบขาดนะครับ เช็ดคานเข้าไป 2-0 นะครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์จริงๆเมื่อวานแฟนเชลซีเชียร์อาร์เซนอลกันแต่ว่าเชียร์ไม่ขึ้นครับ อีกหนึ่งทีมที่แฟนเชลซีเชียร์กันเมื่อวานนี้เพราะว่ามันมีผลต่อตารางคะแนนก็คือวูฟแฮมตันแต่วูฟนี่โอ้โหหนักกว่าอาร์เซนอลนี่ครับเบรกลิเวอร์พูลไม่อยู่เมื่อวานลิเวอร์พูล top form สุดๆครับยิงไป 4-0 ได้จากโมซาล่าไวนัลดุมช่วยอามาติบแล้วก็เนลสันเซเมโดทำเข้าประตูตัวเอง ซึ่งเมื่อจบผลแบบนี้นะครับตารางคะแนนเชลซีเลยยังจบ week ด้วยอันดับ 3 ต่อไปนะครับมี 22 แต้มตามหลังลิเวอร์พูลกับสเปอร์อยู่ 2 แต้มนะครับซึ่งถ้าเกิดทีมใดทีมหนึ่งสะดุดเสมอขึ้นมาและเชลซีชนะได้เชลซีก็มีโอกาสสูงที่จะแซงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ประตูได้เสียเชลซีกับสเปอร์เนี่ย เท่ากันบวก 14 เหมือนกัน แต่ว่าของเชลซีเนี่ยยิงมากกว่าสเปอร์ 2 ลูก แล้วก็ประตูได้เสียเชลซีดีกว่าลิเวอร์พูลดีกว่าเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเลสเตอร์ตามหลังเราอยู่ 1 แต้ม แต่ผมจะบอกให้ว่าอย่าประมาทพวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนซิตี้นะครับ 19 กับ 18 ถ้าเกิดเขาชนะในเกมตกค้างได้ขึ้นมาเนี่ย แมนยูจะ 22 เท่าเชลซีเลยนะครับ ส่วนซิตี้ก็จะเป็น 21 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามประมาท 2 ทีมจากแมนเชสเตอร์เด็ดขาดนะครับ ทีนี้ครับจากผลของทีมอื่นๆนะครับ มาดูเรื่องของเรานะครับ เริ่มกันที่ Official ก่อนแล้วกัน Official จัดการอวยทีมตัวเองทุกนัดที่ทีมผลการแข่งขันดีนะครับ ผมเอามาฝากกันเป็นประจำ เริ่มจากเมสันเมาท์ก่อนแล้วกันนะครับ เมสันเมาท์นัดล่าสุดโชว์เทพมากนะครับ ก็สร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตูไปถึง 7 ครั้ง cross ball สำเร็จนะครับ เปิดจากด้านข้างเนี่ย 6 ครั้ง สัมผัสบอล 64 ครั้งทำไป1 assist แล้วก็จ่ายบอลสำเร็จไป 26 ครั้งนะครับ ซึ่ง สถิติเนี้ยเชลซี Official บอกเองเลยนะครับว่าการสร้างโอกาส 7 ครั้งเนี่ยคือโหดมาก เพราะว่าในช่วง 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาไม่มีนักเตะเชลซีคนไหนที่ทำได้มากขนาดนี้ จากการลงเล่น 1 เกมในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ นอกจากนี้ครับเกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเชลซียังสร้างโอกาสทองนะครับในการลุ้นทำประตูเนี่ยเขาเรียกว่า Shot Expected Goal เนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับประมาณ 4.3 ครั้งนะครับ โอกาสทองเนี่ยพี่ว่าลูกยิงแบบนี้ มันต้องเข้าสถานเดียว ลักษณะแบบนี้ครับเชลซีสร้างได้เยอะมาก ซึ่งฤดูกาลนี้เชลซีคือทีมที่สร้างสถิติเนี้ยตอนหนึ่งเกมเนี่ยนัดนี้เข้าไปเจอลีดส์เนี่ยมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ถือว่าเชลซีสร้างโอกาสเกมรุกได้ดีจริงๆ แล้วก็โอลิวิเย่ชิรูตอนนี้ก็ฟอร์มหยุดไม่อยู่เหมือนกันนะครับสถิติของชิรูก็โหดนะครับฤดูกาลนี้ยิงสโมสรกับทีมชาติรวมไปแล้ว 12 ประตู นอกจากนี้ครับ 13 นัดหลังสุดที่ได้เล่นเป็นตัวจริงให้กับเชลซีก็ยิงได้ 13 ลูกด้วย เป็นนักเตะคนแรกที่ยิงได้ 6 นัดติดเมื่อเป็นตัวจริงต่อจากจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงเมื่อ 19 ปีก่อนนะครับ โอ้โห นานมากเลยนะครับ การยิงประตูของคริสเตียนพูลิซิชนะครับทำให้เชลซีมีนักเตะถึง 13 คนที่ยิงได้ ซึ่งมากกว่าทุกทีม แล้วก็ซูม่าเองตอนนี้กดไป 4 ลูกแล้วนะครับ เท่ากับตีโมแวร์เนอร์เลย อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของการไม่ยอมแพ้นะครับ การไม่ยอมแพ้ของเชลซีคือปีก่อนเนี่ยมี 12 นัดนะครับที่เชลซีโดนนำไปก่อน ซึ่ง 12 นัดคิดเป็น 36 แต้ม เชลซีเก็บมาได้เพียงแค่ 6 จาก 36 แต้ม ถ้าโดนนำไปก่อน แต่ปีนี้ เชลซีเพิ่งแพ้นัดเดียวคือแพ้ลิเวอร์พูลถูกไหมครับ ที่เหลือถ้าเกิดโดนนำไปก่อนแซงกลับมาชนะได้ถึง 2 นัดแล้วนะ ก็คือนัดเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็นัดที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ เชลซีถือว่าฆ่าไม่ตาย แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ก็ยังเล่นได้โหดเหมือนเดิมครับ นี่คือการสัมผัสบอลของเอ็นโกโลกองเต้ครับ วิ่งทั่วสนามจริงๆ แม้กระทั่งกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามก็ยังมีนะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้ จากของ Official ครับไปดูอันนี้ดีกว่าครับ น่าสนใจครับ เป็นเว็บไซต์ Tribuna เขาไปรวมมาจาก Who Score อีกทีหนึ่ง เรื่องของสถิติเมสันเมาท์จุดหนึ่งครับที่เทียบเท่ากับเควินเดอบรอยย้ำนะครับว่าอันนี้ Official Chelsea ไม่ได้อวยปีเตอร์โป๊ตไม่ได้อวย แต่เป็นสื่อที่เขาหยิบออกมาวิเคราะห์ให้ฟังกันว่า เฮ้ย จุดหนึ่งที่เมสันเมาท์ดีคือความครบเครื่องนะครับ ซึ่งตรีบูน่าบอกเลยนะครับว่าถ้าอ้างอิงจากเว็บไซต์ Who Score เนี่ย เมสันเมาท์คือนักเตะที่มีโอกาสยิงประตูต่อเกมนะครับ ยิงประตูต่อเกมอย่างน้อย 2 ครั้ง สร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตูต่อเกมอย่างน้อย 2 ครั้ง เข้าปะทะสำเร็จต่อเกมอย่างน้อย 2 ครั้ง นี่คือนักเตะเชลซีคนเดียวที่ทำสถิติได้มากขนาดนี้ ลุ้นยิงมากกว่า 2 สร้างโอกาสให้เพื่อนมากกว่า 2 แถม option เสริมเข้าปะทะ tackle อีกมากกว่า 2 ซึ่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มีแค่เมสันเมาท์กับเควินเดอบรอยที่ 3 สถิติเนี้ยเกิน 2 ครั้งต่อเกม เขาถึงยกว่าเฮ้ย ถ้าดูความแบบขยันความครบเครื่องเนี่ยเมสันเมาท์ปีนี้นะครับ ปีนี้นะมีสถิติที่ดูดีมาก ไม่แพ้เควินเดอบรอยเลย คือถ้าว่ากันถึงความสามารถโดยรวมแล้วก็การพิสูจน์อ่ะ ผมเมาท์ยังห่างเดอบรอยหลายขุมครับ เดอบรอยนี่คือไประดับ world class แล้วนะครับ เดอบรอยนี่พิสูจน์ตัวเองมาหลายปี ตั้งแต่มาอยู่กับแมนซิตี้เล่นดีทุกปีไม่มีปีไหนฟอร์มตกนะครับ เดอบรอยนี่คือ world class ส่วนเมาท์ยังอีกไกลที่จะเท่ากับเดอบรอยแต่อย่างน้อยครับ ด้วยจุดเริ่มต้นประมาณนี้ ด้วยอายุแค่ 20 ต้นๆเนี่ย แต่เขาสามารถทำได้ขนาดนี้ ผมถือว่าเป็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดเหมือนกันของเมสันเมาท์และว่ากันตามตรงผมว่าเมาท์มันไม่ใช่นักเตะที่ คือเหมือนจะยิงเก่ง แต่จริงๆ ผมว่าก็ไม่ใช่ฉมังเหมือนระดับแฟรงค์แลมพาร์ดที่เติมไปยิงบ่อยๆ แล้วผมว่าเมสันเมาท์ก็ไม่ใช่นักเตะที่แบบแทง killer pass ทะลุช่องจากตรงกลางสนามเทพเหมือนเควินเดอบรอยแต่ผมว่าจุดหนึ่งที่ เมาท์มันพร้อมสู้กับคนอื่นคืออะไร คือความขยันนี่แหละครับ เพราะการที่เมสันเมาท์มีสถิติ tackle 2ครั้งต่อเกมมันบ่งบอกอะไร มันบ่งบอกว่าเขาช่วยเกมรับด้วยครับ เราเห็นอยู่แล้วว่าเมาท์วิ่งเยอะขยันช่วย pressing จากแดนบนแต่เขาแย่งบอลกลับมาสำเร็จด้วย และอาจจะมีโอกาสยิง 2 ครั้ง มีการจ่าย key pass อีก 2 ครั้งเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดดูจากสไตล์ของเมสันเมาท์ตอนนี้นะครับ พูดได้เต็มปากว่าเขาคือ box to box midfield นักเตะที่วิ่งได้ทั่วสนามจากรับฝั่งตัวเองวิ่งขึ้นไปเล่นเกมรุกฝั่งตรงข้าม เล่นได้ครบเครื่อง ผมว่านี่อาจจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเมสันเมาท์ก็ได้ อย่าจับไปเล่นปีกอีกเลย อย่าจับไปเล่นเป็นกลางรุกเพียวๆอีกเลย อย่าจับไปเล่นเป็นแค่ตัวเชื่อมเกมธรรมดาอีกเลย ผมว่าต้องเล่นให้ครบเครื่องอย่างนี้นะครับ รุกรับสมดุล เมสันเมาท์เหมาะที่จะเป็น box to box เพราะสถิติมันฟ้องนะครับว่า สร้างโอกาสได้ ลุ้นยิงได้ และขยัน tackle สำเร็จ 2 ครั้งต่อเกม ซึ่งมีแค่เมาท์กับเควินเดอบรอยที่มี 3 สถิติโดดเด่นได้มากขนาดนี้นะครับ จากเมสันเมาท์นะฮะไปดูรีสเจมส์กันหน่อยดู stat รีสเจมส์ในเกมนัดล่าสุดนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแก๊งลูกกรอกของเราที่เล่นดีมากนะครับสถิติบอกว่ารีสเจมส์ทำไป1 assist มี key pass 2ครั้งสร้างโอกาสครั้งใหญ่2ครั้งเข้าปะทะสำเร็จ2ครั้งตัดบอล2ครั้งเคลียร์บอล2ครั้งดวลกลางอากาศชนะ2ครั้งรีสเจมส์ก็เล่นได้ดีมากๆแล้วสิ่งที่คนชอบรีสเจมส์คือความแข็งแกร่งครับมันพร้อมสู้พร้อม fight กับทุกคนมา2เบียดรุมกันรีสเจมส์มันก็พร้อมสู้อ่ะผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่นักเตะนอกจากจะเชิงกายภาพที่ดีแล้วผมว่าใจของรีสเจมส์มันสู้ด้วยนะครับ จากรีสเจมส์ครับไปดูนี่กันหน่อยดีกว่าเรื่องของการวิเคราะห์เชิงแท็กติกนะครับเอาอันแรกก่อนเป็นเรื่องของโอลิวิเยชิรูที่สื่อตริบูน่าอีกแล้วนะครับเขาชื่นชมว่าเฮ้ยชิรูการเคลื่อนที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอย่างในลูกแรกที่ตีเสมอ1-1เนี่ยชิรูตอนแรกยังยืนอยู่ข้างๆกองหลังของลีดส์ยูไนเต็ดอยู่เลยนะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเลยแต่แป๊บเดียวโฉบไปยิงตรงช่องกึ่งกลางระหว่างเซนเตอร์2คนได้นะครับโฉบไปยิงเสาแรกลูกนี้ตีเสมอเข้าไปซึ่งถ้าดูจากตัวเห็นปะรอยปะสีเหลืองนะครับอันนี้คือการวิ่งครับจะเห็นว่าชิรูวิ่งมาจากข้างนอกก่อนแล้ววิ่งตรงเข้าไปตรงกลางสักพัก เอี้ยวตัวออกขวา เจอกับจุดนัดพบของรีสเจมส์แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับหรือจะเป็นลูกเตะมุมที่วิ่งจากกลางสนามเข้ามาลุ้นโขกเสาแรกเกือบได้ประตู มีจังหวะทำทางให้เพื่อนเหมือนกันลูกนี้ช่วงต้นเกมนะครับที่เชลซีโยนบอลยาวและฮาคิมซีเยคได้ลุ้นยิงประตูมันมาจากการที่ชิรูดึงตัวประกบ drop deep ตัวเองลงมาดึงตัวประกบจากเซนเตอร์ทำให้คนตามซีเยคเหลือแค่แบ็คคนเดียวและซีเยคได้ลุ้นยิงประตูลูกนี้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยการเคลื่อนที่ดีมากแล้วก็ลูกนี้ที่ฉกบอลได้แต่ยิงไม่เข้านะครับก็เป็นการชมนะครับว่าเฮ้ยเขาก็มีความกระหายที่จะแย่งบอลกลับมาตระหนักถึงโอกาสลุ้นทำประตูตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นชิรูตอนนี้กำลัง top form แบบสุดๆนะครับไม่ใช่แค่ยิงได้แต่การเคลื่อนที่ต่างๆก็ทำได้ดีมากๆและอีกอันหนึ่งครับคือมาชาบูความโหดของคนนี้หน่อยครับเฟอร์กิลซูมาเอ้ยไม่ใช่คูดซูมาครับตอนนี้แฟนเชลซีแซวกันเยอะครับว่าเฟอร์กิล <laughs> กินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ คูซูมาช่วงนี้เล่นดีมากครับแล้วก็มีส่วนสำคัญนะครับคือจริงๆเตะมุมเขาก็หม่งเข้าเองแต่เว็บไซต์ตรีบูน่าไปอ้างอิงมาจากความเห็นของนูแมนครับนูแมนนี่คือช่อง YouTube ชื่อดังที่วิเคราะห์แท็กติกฟุตบอลละเอียดที่สุดช่องหนึ่งเลยนะครับซึ่ง นูแมนเป็นแฟนเชลซีด้วยแล้วทางตรีบูน่าไปอ้างอิงเครดิตมาเขาบอกว่าจุดหนึ่งที่ทำให้เชลซีได้ลุ้นประตูจากลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกลูกเตะมุมเยอะเนี่ย ซูม่าเป็นแกนหลักอยู่เหมือนกันนะครับเขายิงได้เราพูดไปแล้วแต่เราพูดถึงช็อตที่เขาไม่ต้องยิงบ้างสิ จะเห็นเลยว่าซูม่าเป็นคนสกรีนบอลนะครับบล็อก การวิ่ง ของนักเตะคู่ต่อสู้เพื่อให้ชิรูได้วิ่งโล่งๆครับดูช็อตนี้ครับยืนบัง2คนเลยครับซูม่าและไม่ฟาวนะครับใช้ความแข็งแกร่งเข้าสู้นะครับจนชิรู ว่างแล้วก็โหม่ง นะครับซึ่งจะเห็นว่าจริงๆซูม่าตอนที่เขา สกรีนบอลให้เนี่ยโฟกัสของเขาชัดเจนนะครับก็อยู่ที่กองหลังของคู่ต่อสู้2คนนะครับ2คนคือไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการมองลูกบอลจ่าขนาดนั้นนะครับพยายามมองดูองค์ประกอบรอบข้างแล้วก็สกรีนบอลได้ซึ่งพอซูม่าสกรีนบอลได้มันเท่ากับว่า Giroud วิ่งฟรีตัดตัวประกบไป2คนทั้งที่จริงๆ2คนนี้มันควรจะตามประกบ Giroud เห็นไหมครับคือตอนแรกเป็น 2-2 ยืนคู่กัน ซูม่ากับ Giroud ยืนคู่กันแต่ซูม่าเอาตัวสกรีนให้จน Giroud วิ่งหลบไปได้แล้วลูกนี้ Giroud ได้โหม่งโล่งๆด้วยแต่ว่าเสียดายที่ลูกนี้ไม่เป็นประตูซึ่งเกมนี้ มี2ช็อตเลยครับที่ซูม่าวิ่งสกรีนให้โอลิวิเย Giroud ได้โหม่งโล่งๆซึ่งผมจะบอกให้ว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ซูม่าวิ่งสกรีนนะครับไอ้ช็อตที่ซูม่าได้ลุ้นโหม่งทำประตูหลายๆครั้งก็มีคนช่วยวิ่งสกรีนซึ่งหลายๆครั้ง Giroud ช่วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าเฮ้ยอันนี้เป็นศาสตร์เกมรุกเกมรับของลูกตั้งเตะที่มันดีขึ้นและเป็นการบ่งบอกว่าเชลซีมีลูกฟรีคิกลูกเตะมุมที่อันตรายขึ้นเยอะจริงๆนะครับเพราะใช้การสกรีนกันแบบนี้ ซึ่งซูม่าให้สัมภาษณ์ด้วยครับ คูซูม่าเขาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่า ทุกคนมีความสุขมากกับฟอร์มการเล่นเรารู้ว่าลีดส์เป็นทีมที่ยากแล้วก็ทำประตูนำไปก่อนด้วยแต่เรายังเชื่อมั่นและก็เล่นเกมของเราต่อไปผมดีใจมากที่ทีมชนะและตัวเองก็ยิงได้อีกแล้วผมเนี่ยพยายามช่วยทีมให้มากสุดเท่าที่จะทำได้ผมรู้ว่าผมอันตรายเวลาเล่นลูกตั้งเตะผมทำงานหนักซ้อมหนักแล้วก็มีสตาฟฝ่ายเทคนิคคอยช่วยเหลือด้วยเราทราบดีว่าปีนี้เราทำประตูได้ทั้ง Open Play และ Set Play ซึ่งต้องรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ให้ดีต่อไปนะครับสำหรับคูซูมาบทสัมภาษณ์ของเขา ไปดูเรื่องของไคฮาแวร์ตซ์กันหน่อยดีกว่าครับนัดล่าสุดเล่นไม่ดีเท่าไหร่ครับเป็นโควาซิชที่ลงมาครึ่งหลังแล้วเล่นดีกว่าเยอะเหมือนกันซึ่ง The Athletic UK เขาวิเคราะห์หลักๆถึงการเล่นของไคฮาแวร์ตซ์ที่หลังหายป่วยโควิดมาแล้วยังเล่นไม่ดีเขาบอกว่าตอนนี้คืออยู่ในช่วงของการปรับตัวคือพอเชลซีเปลี่ยนมาเล่นแผน 4-3-3 เนี่ยไคฮาแวร์ตซ์ต้องปรับบทบาทจากผู้เล่นเบอร์ 10 มาเป็นเบอร์ 8 นะครับจากยืนกลางรุกเดี่ยวๆต้องลงมาเชื่อมเกมด้วยผลที่ออกมาก็คือยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่คือเมาท์กับก็องเต้เล่นได้โหดมากแล้วและโควาซิชถ้าเอาเป็นเบอร์ 8 โควาซิชก็ดูจะดีกว่าซึ่งนักเตะโอเคแหละอยากเล่นเป็นเบอร์ 10 มากกว่าแต่ก็ต้องพยายามปรับตัวเช่นกันถ้าเกิดอยากลงสนามเป็นตัวจริงซึ่งปีนี้ไคฮาแวร์ตซ์โดนจับไปเล่นหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับปีกขวานัดเปิดซีซั่น false nine นะเจอลิเวอร์พูลกลางรุกช่วง 4-2-3-1 แล้วพอเป็น 4-3-3 ก็เล่นเป็นเบอร์ 8 เรียกว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันต้องปรับตัวอีกหนึ่งจุดคือเขาก็บอกว่าการที่เพิ่งหายจากโควิด -19 มามันไม่ง่ายนะครับมันมีปัญหาเรื่องของระบบการหายใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องให้เวลาไคฮาแวร์ตซ์ในการปรับตัวหน่อยนะครับส่วนอาการบาดเจ็บของคาคิมซีเยคเนี่ยอัปเดตเพิ่มเติมยังไม่มีนะครับแลมพาร์ดบอกแค่ว่าต้องรอสแกนร่างกายอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งเท่านั้นแต่ผมวิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วว่า 1-4 สัปดาห์แน่นะครับเพราะอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงไม่ต่ำกว่า 1 สัปดาห์นะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องชวนจิ้นครับ คือมันมีแฟนบอลเชลซีคนหนึ่งครับโพสต์แบบโอ้โหแบบอยากได้โฮเซ่คิมิเนสกองหลังของแอตเลติโกมาดริดมากๆเลยนะครับ ซึ่งโฮเซ่คิมิเนสมันมากดไลค์โพสต์นี้ด้วยครับ นี่ครับ confirm ว่ากดจริงๆ แต่ว่าผมไปเช็คมาล่าสุดโฮเซ่คิมิเนสกด unlike ออกไปแล้วนะครับสงสัยกลัวเป็นกระแสแต่เขากดจริงๆนะ แฟนบอลคนนี้เขายืนยันมา เพราะฉะนั้น ฟาบริซิโอโรมาโนก็รายงานว่าเชลซีสนใจโฮเซ่คิมิเนสจริงๆ แล้วนักเตะก็มากดไลค์ให้กับแฟนเชลซีที่บ่งบอกว่าเขาอยากได้โฮเซ่คิมิเนสมาอยู่กับเชลซีก็ฟินแล้วก็มโนกันต่อไปนะครับ คอยดูว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากวันนี้ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยาถ่าย 123 ไปหาซื้อกันได้ ตามร้านขายยามีขายแล้วก็ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ เช่นเดียวกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองสรรพคุณตามนี้เลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกัน บอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย